โรงเรียนเทศบาล 11 หนองหิน ตั้งอยู่เลขที่ 999 หมู่ 2 ชุมชนหนองหิน ถนนบุญญาหาร ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ผู้อำนวยการสถานศึกษาชื่อ นายสุทัศน์สมจิต รองผู้อำนวยการสถานศึกษาชื่อ นายวชิรพล ปากอุษา วิสัยทัศน์ของสถานศึกษาคือ โรงเรียนเทศบาล 11 หนองหิน จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐาน โดยการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของสถานศึกษาคือ วิชาจะธัมโม ชนะตังวิเนติ วิชาการเด่น เน้นคุณธรรม นำชุมชนร่วมพัฒนา อัตลักษณ์ของสถานศึกษาคือ แต่งกายสะอาด มารยาทงาม เอกลักษณ์ของสถานศึกษาคือ โรงเรียนสะอาด บรรยากาศร่มรื่น ระดับชั้นที่เปิดสอนได้แก่ ชั้นปฐมวัย และประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จำนวนนักเรียน ปัจจุบันมีทั้งสิ้น 192 คน แบ่งเป็นนักเรียนชาย 104 คน และนักเรียนหญิง 88 คน โรงเรียนเทศบาล 11 หนองหิน ได้มีการจัดการศึกษา โดยเตรียมความพร้อม วางแผน กำหนดและบริหารงานออกเป็น 4 ด้าน เพื่อให้การศึกษามีคุณภาพ ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านวิชาการ โรงเรียนเทศบาล 11 หนองหิน ได้มีการประเมิน และพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยเชิญอาจารย์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี มาเป็นวิทยากรที่ปรึกษาให้ความรู้ในการสร้างหลักสูตร และพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา ครูได้นำหลักสูตรสถานศึกษาไปใช้ในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยครูมีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษาด้วยวิธีการที่หลากหลาย สอดคล้องกับกิจกรรม ความมุ่งหวัง และตัวชี้วัดสู่การจัดประสบการณ์ในชั้นเรียน โรงเรียนได้มีการส่งเสริมและสนับสนุนให้ครู จัดทำและใช้แผนการจัดการเรียนรู้ตามวิธีการสอนของแต่ละรายวิชา ครูได้มีการจัดการเรียนการสอนตามแนวปฏิรูปการเรียนรู้แบบ Active Learning ครูได้มีการจัดหาพัฒนาสื่อและเทคโนโลยีทางการศึกษาที่ทันสมัยและหลากหลาย โรงเรียนได้มีการสนับสนุนให้ครูผลิตและใช้สื่อการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ครูได้มีการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร ครู ได้มีการจัดมุมหนังสือ มีห้องสมุดและแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษาอย่างเพียงพอและหลากหลาย ครูได้มีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริงอย่างหลากหลายเหมาะสม ครูได้มีการสอนซ่อมเสริมให้กับผู้เรียนที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ครูได้มีการวิจัยเพื่อพัฒนาการศึกษา โรงเรียนมีการส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูเก็บข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล โรงเรียนได้มีการสนับสนุนให้ครูจัดทำแผน IEP โรงเรียนได้มีการบริการสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพียงพอ ครูได้มีการดูแลเรื่องระเบียบวินัยนักเรียนเชิงบวก โรงเรียนได้มีระบบงานประชาธิปไตย งานกรรมการนักเรียนที่เข้มแข็ง โรงเรียนได้มีระบบงานรักษาความปลอดภัยที่เข้มแข็งเพียงพอ ครูได้มีการให้ความรู้และรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดที่เข้มแข็งเพียงพอ ครูได้มีการจัดบริการแนะแนวครอบคลุมทุกด้าน โรงเรียนได้มีการนิเทศภายในโรงเรียน ติดตามผลการปฏิบัติงาน การพัฒนาบุคลากร โรงเรียนได้มีการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วม และโรงเรียนยังได้มีการเตรียมรับการประเมินภายนอกจากสมศ.เช่นกัน ด้านที่ 2 ด้านบริหารบุคคล โรงเรียนเทศบาล 11 หนองหิน ได้มีการวางแผนอัตรากำลัง และกำหนดตำแหน่งเพียงพอ มีการกำหนดความต้องการ หน้าที่ และความรับผิดชอบของบุคลากรอย่างเหมาะสม มอบหมายหน้าที่ และความรับผิดชอบ ตรงตามความสามารถ และความถนัดของบุคคล มีการปฐมนิเทศบุคลากรใหม่ก่อนเริ่มปฏิบัติงานเสมอ อีกทั้งยังมีการจัดสวัสดิการให้กับบุคลากร และสร้างขวัญกำลังใจในการทำงานอย่างทั่วถึง มีการนิเทศติดตามผลการปฏิบัติงานของบุคลากรอย่างต่อเนื่องเป็นระบบ พัฒนาบุคลากรด้วยวิธีการที่หลากหลาย มีการประเมินผลปฏิบัติงานวPA อย่างเป็นระบบ มีการพิจารณาความดีความชอบที่บริสุทธิ์ยุติธรรม โปร่งใส ตรวจสอบได้ และได้มีการกำหนดมาตรฐานการปฏิบัติงานของบุคลากรให้ตรงตามมาตรฐานวิชาชีพ ด้านที่ 3 ด้านบริหารทั่วไป โรงเรียนเทศบาล 11 หนองหิน ได้มีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบ และดำเนินงานธุรการและสารบรรณอย่างเป็นระบบสืบค้นง่าย เป็นปัจจุบันทันสมัย มีระบบงานทะเบียน และรายงานเป็นปัจจุบัน สามารถสืบค้นได้ง่าย มีระบบงานข้อมูล และสารสนเทศที่ทันสมัย จัดทำแผนปฏิบัติการที่ล้อมาจากแผนพัฒนาการศึกษา จัดอาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อม และความปลอดภัย ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมต่อการใช้งาน ส่งเสริมบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ ทั้งมีการประชาสัมพันธ์หลากหลายช่องทางและน่าสนใจ ด้านที่ 4 ด้านงบประมาณ โรงเรียนเทศบาล 11 หนองหิน ได้ดำเนินงานงบประมาณ เป็นไปตามระเบียบกฎหมาย ตามข้อบังคับ โปร่งใส ตรวจสอบได้ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการงบประมาณประจำปีทุกปี ตรงตามเวลาที่กำหนด และจัดตั้งการของงบประมาณประจำปีทุกปี อย่างเหมาะสม ตรงตามความจำเป็น เกิดความคุ้มค่า ได้มีการเบิกจ่ายงบประมาณถูกต้องตามระเบียบ มีรายงานการใช้จ่ายเงินงบประมาณประจำปี มีการตรวจสอบ ติดตาม และประเมินประสิทธิภาพ รวมไปถึงการบริหารงบประมาณ มีการบริหารการเงิน การบัญชี และงานพัสดุ อย่างเป็นระบบ เป็นปัจจุบัน โปร่งใสตรวจสอบได้ ทั้งมีการจัดสรรทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษาให้ครอบคลุม และเหมาะสม เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ผลงานและกิจกรรมเด่นของโรงเรียนเทศบาล 11 หนองหิน ในปีการศึกษา 2567 1. นายวิชิตพุทธา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 8 การประกวดสื่อ และนวัตกรรมครู กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เนื่องในการจัดการแข่งขันงานมหกรรมการแข่งขันวิชาการระดับประเทศ ณ จังหวัดเชียงราย 2. นางสาวนารดา เพ็งศรีได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 การประกวดสื่อและนวัตกรรมครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ เนื่องในการจัดการแข่งขันงานมหกรรมการแข่งขันวิชาการระดับประเทศ ณ จังหวัดเชียงราย 3. เด็กหญิงกฤชอร นิกรแสน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันหมากฮอสไทย รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีหญิงระดับประเทศ และได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นด้านกีฬาและนันทนาการ 4. เด็กหญิงอารีรัตน์ทวงศ์นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นด้านความเป็นผู้นำ 5. คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนเทศบาล 11 หนองหิน ได้ร่วมทำบุญกฐิน ร่วมกับชุมชน ได้แก่วัดดอนอีไข วัดป่าเจริญศรีรัตนมงคล และวัดใหม่หนองหิน 6. กิจกรรมล่าสุดวันลอยกระทงที่ผ่านมา เด็กหญิงอุไรพร ป้องนู และเด็กหญิงเบญจมาพร สุวรรณเพชร ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เป็นตัวแทนนักเรียนโรงเรียนเทศบาล 11 หนองหิน เข้าแข่งขันประกวดกระทง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 4 ในวันลอยกระทงประจำปี 2567 ณ ลานด้านหลังพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานี สวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคม โดยเทศบาลนครอุดรธานี ร่วมกับจังหวัดอุดรธานี สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานี สภาวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี และภาคีเครือข่าย
จากผลการดำเนินงานทั้ง 4 ด้าน โรงเรียนเทศบาล 11 หนองหิน ยังคงมุ่งหวังที่จะพัฒนาและสร้างสรรค์การศึกษาในชุมชน ให้มีคุณภาพสูงสุด สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสถานศึกษาที่ว่า โรงเรียนเทศบาล 11 หนองหิน จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐาน โดยการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
โรงเรียนเทศบาล
เพื่อรองรับความต้องการในการพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนในอนาคตต่อไป
11 หนองหิน ถิ่นบัวแดงแห่งอารยธรรม จัดการศึกษาเพื่อพัฒนามีคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง